มึง กูเบื่อว่ะ มีอะไรให้กูลองมั้ยวะ หรือว่ากูจะไปเตะบอลดี
โดยในสภาพการในปัจจุบัน เราเห็นว่าที่ห้องน้ำนะก็จะเจอกับทีมงานปกครองบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น บุหรี่หรือเป็นพอร์ตหรือบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ที่ห้องปกครองก็มีข้อมูลพวกนี้นะครับ ก็มีการเชิญผู้ปกครอง นะครับ นักเรียนนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่อง การสูบบุหรี่ทุก ๆ อย่างก็จะต้อง พาผู้ปกครองมาที่งานปกครอง เพื่อพูดคุยตกลงทำความเข้าใจว่าจะแก้ปัญหาต่างๆ เหล่านี้ได้ยังไง เราก็มีทีมฟุตซอลนี่แหละครับ หรือเป็นกีฬาอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่เป็นรูปธรรมเห็นชัดเจนตรงนี้ก็คือกีฬาฟุตซอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 18 ปี หรือ 17 ปีตอนนี้ที่กำลังทำกันอยู่เนี่ยครับ
Power Play ครับ ของเทคนิคสุราษฎร์ครับ หมายเลข6เป็นตัวตี Power Play ครับปุณณัฐปรีชาสุทธิกุล ขนาดมาแล้วเสาสองมีเรียบร้อยครับมาแล้วครับ1-3ครับธนาคารรังสิมันตุชาติครับ Power Play เป็นผลเลยครับไม่ถึง20
ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าสถานการณ์ของยาเสพติดกับวัยรุ่นไทยในปัจจุบันนี้นะคะกำลังแพร่หลายแล้วก็อยู่เหนือการควบคุมจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็ลุกลามไปทั่วทุกช่วงวัยของคนไทยในประเทศไทยของเรานะคะ แล้วก็ในขณะที่หน่วยงานต่างๆ ก็พยายามที่จะรณรงค์ป้องกัน แล้วก็แก้ไขปัญหาเหล่านี้ ปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้น แต่มันดูเหมือนกับว่ามันไม่ได้ มีความคืบหน้าหรือว่ามันไม่ได้ ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นเลย และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความท้าทายประการด่านสำคัญ ที่เราจะต้องช่วยกันแก้สถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดในปัจจุบันนี้นะคะ นั่นก็คือสถานศึกษาของเราค่ะ วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีของเราก็เป็นต้นแบบของสถานศึกษาที่มีการรณรงค์ป้องกัน และก็แก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ เรามีชมรม To Be Number One ดีเด่นระดับภาคใต้ มีแกนนำนะคะ มีสมาชิก มีครูแกนนำที่เข้มแข็ง ซึ่งพวกเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีสร้างเกราะป้องกันยาเสพติดด้วย To be number one เราขอสัญญาว่าวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีของเราจะปราศจากยาเสพติด 100%ขอบคุณค่ะ
เป็นของเราจงพาตัวเราไปในที่ที่คู่ควรเข็มนาฬิกาไม่เคยหมุนทวน อย่าแปรปรวนกับคำพูดของคน เพราะสุดท้ายนานาประการไม่ได้เกิดมาแข่งขันเพื่อเป็นใหญ่ ความงามของมันก็ต่างกันออกไป อยู่ที่ใคร นั้นจะเติบโต ในที่ของตน